การสั่งซื้อสินค้านะครับก็เลือกที่เมนูสามขีดแล้วก็เลือกสั่งซื้อสินค้าครับหลังจากนั้นให้กดเลือกตรงกลุ่มสีส้มเลือกสินค้านะครับระบบก็จะโชว์รูปภาพกับสินค้าราคา point ขึ้นมาให้นะครับในระบบผมก็จะซื้อตัวอินซูนะครับหนึ่งกล่องก็เลือกหยิบลงในตะกร้าครับหลังจากนั้นนะครับอยากซื้อเพิ่มเป็นดีอโลควาผมก็หยิบนะครับเข้าไปดูอโลควาอีกหนึ่งกล่องครับหยิบลงตะกร้าครับหลังจากนั้นระบบจะโชว์นะครับให้กดไปที่ชำระเงินครับระบบจะทบทวนให้ท่านอีกทีนึงว่าให้ท่านตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่นะครับซึ่งการซื้อนะครับให้ดูว่าเงินใน e-wallet ของท่านเพียงพอหรือไม่นะครับปรับเริ่มลดได้ตามที่ต้องการเลยสำหรับการลงคะแนนนะครับพอหลังจากที่เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะให้เข้าไปเลือกนะครับว่าเป็นการซื้อแบบอัปเกรดเลยหรือเปล่าถ้าอัปเกรดก็คือคะแนนเข้าตัวเองเลยนะครับหรือรักษายอดนะครับหรือจะโฮคะแนนไว้นะครับซึ่งในตอนนี้ผมโฮคะแนนไว้นะครับแล้วก็ให้เลือกสั่งซื้อที่สำนักงานใหญ่หรือท่านจะซื้อจากที่โชว์รูมใดก็ได้นะครับถ้านะครับท่านต้องการมารับเองก็ให้ติ๊กที่รับเองครับกรณีมีการจัดส่งนะครับก็จะมีค่าจัดส่งนะครับแล้วเลือกชำระเงินจากเป็น e-wallet นะครับชำระเสร็จให้กด save ครับกรณีกด save เรียบร้อยระบบจะถูกสั่งซื้ออย่างเรียบร้อยครับก็ท่านก็สามารถรับสินค้าได้ที่เคาน์เตอร์นะครับถือว่าสั่งซื้อสมบูรณ์เรียบร้อยครับ